เกิดอะไรขึ้นพี่น้องคะอะอายสกุณาพรให้โชคของแท้พี่น้อง เออ มีใครบ้างนะคะที่ถูกกับน้องบ้างสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราใต้คอมเมนต์ได้พี่น้องคะเออว่าใครถูกหวยกับน้องบ้างสำหรับเลขเนาะที่ได้ไปไหว้พญาเต่างอยนะคะพี่น้องคะอยู่จังหวัดสกลนครเนาะแล้วทีนี้ทางบอสนกทางยานูเนาะก็ได้ถ่ายแล้วก็ให้เราได้เห็นกันว่าโอเค เลขนี้นะที่น้องทำการไป จับปิงปองเนาะได้เลขหนึ่งสามสองนั่นเองค่ะแล้วแฟนคลับทุกคนร้อยทั้งร้อยพี่น้องค่ะพากันแห่สื่อพากันถือน้ำหนองแบบโอ้โห อะอายสกุณพรให้โชคจริงๆค่ะให้จริงๆแบบว่าเออเนี่ยแล้วแฟนคลับประเด็นที่ว่าแฟนคลับแต่ละคนแบบพากันแห่สื่อพี่น้องคะแห่สื่อเลขน้องเนาะถือว่าโอ้โหเลิศจริงๆเพราะว่าเหมือนกับว่าเลขทั้งเลขสามตัวหน้าหรือเปล่าสามตัวท้ายหรือเปล่าก็มันออกนี่ค่ะพี่น้องคะพูดด้วยกันสิแหละหนึ่งสองสามหนึ่งสามสองเสียถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ดีมากเลยสำหรับอะอายสกุณพรให้หวยแม่นมากพี่น้องจนแบบ เราอึ้งไปเลยนะว่าเออหวยลาวกับแม่นหวยไทยกับแม่นเนาะเด็กหน่อยผู้นี้พี่น้องคะเพราะว่าจนล่าสุดนะคะหลังจากที่เลขออกปุ๊บบอสนกพงศกรพ่อจ๋าค่ะรีบออกโพสต์เลยว่าป๊าด สามลางอะอายเตาง่อยเลิศคักขนาดพี่น้องค่ะแล้วทีนี้ค่ะแฟนคลับแต่ละคนว่าปังมากค่ะถูกห้าสิบบาทถูกยี่สิบบาทถูกอย่างนั้นอย่างนี้เยอะแยะมากมายเนี่ยพี่น้องคะสุดยอดค่ะปังมากค่ะโอ้โหบางคนก็อั้นพี่น้องคะบางคนก็ถูกลอตเตอรี่สำหรับในค่ำคืนนี้สำหรับในแรงนี้เนาะที่เลขหวยหวยไทยออกแล้วทีนี้พี่น้องคะถ้าใครเนาะถูกกับน้องหรือว่าอยากให้มาลายอยากสนับสนุนอีลาเล็กน้อยก็สามารถไปดูที่กลุ่มนะคะกลุ่มแต่ละกลุ่มเนาะสำหรับบ้านฮักเนาะเพราะว่าจะถึงวันเกิดน้องแล้วเพราะว่ามันจะมีแฟนคลับบ้านฮักแต่ละกลุ่มเพิ่นจะทำอะไรให้น้องถ้าใครถูกหรือว่าใครอยากให้อีลาเล็กๆน้อยๆเนาะสามารถไปดูได้ที่กลุ่มแล้วว่าอีกช่องทางหนึ่งค่ะพี่น้องคะในการสนับสนุนศิลปินเสียงหกเนาะก็สามารถไปดูที่กลุ่มปิดนั่นเองก็คือซื้อบัตรเข้ากลุ่มไลฟ์เข้ากลุ่มปิดในการไลฟ์สดเนาะนั่นแหละพี่น้องก็คือเหมือนกับว่าอึ้งจริงๆค่ะสำหรับตอนมึงคำแรกเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเออมันออกเลขจริงๆตัวนี่สำหรับอายสกุณาพรเนี่ยแฟนคลับแต่ละคนว่าปังมากดีใจมากเนี่ยพี่น้อง คนถูกกับน้องคือแบบโอ้โหพี่น้องคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้อายสกุณาพรจะเป็นยังไงบ้างเนาะที่ว่าโอ๊ยหนูให้เลขถูกหนูให้เลขใครถูกเออพี่น้องเนี่ยบ้านฮักคือแตกแตนอีหลีค่ะตอนนี้นะคะสำหรับอาอายสกุณาพรอ่าพี่น้อง สาวสวยคนนี้นะคะ เหมือนกับว่าเหมือนกับเออเด็กนะพี่น้องเนาะขวัญเด็กน้อยบริสุทธิ์เนาะคือจังว่าอะไรแบบเออไปจับนั่นจับนี่ก็เป็นเงินเป็นทองเบิดและกลับมาให้แฟนคลับเนาะได้แบบได้แบบพ่อบางคนนะพี่น้องคะไม่มีตังเลยแบบมีตังนิดเดียวไปซื้อแบบหวยอายสกุณาพรถูกขึ้นมาอะมีเงินในการกินในการใช้อย่างเงี้ยก็มีอ่าพี่น้องเนี่ยอันนี้คือเป็นทางบอสนุนออกมาโพสต์แบบว่าเออเนี่ยกรี๊ดสามสองอายสกุณาพรเหลือเสืออีหลีพี่น้องแบบงงไปหมดมากแบบเออทำไมเด็กคนนี้แบบ เป็นอย่างนี้ทำไมให้แม่นจังนั่นเองค่ะ นี่เลยเดี๋ยวเราขอสองทางบ่าวเบิร์ดนครินทร์เหมือนกันค่ะ ก็ออกมาโพสต์ถึงน้องอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนว่ายังไงเนี่ยอาอายสกุณพร นอกจากจะเตะบอลเข้าประตูแม่นแล้ว ก็ยังให้โชคอีกนั่นเอง แล้วก็ได้ยินข่าวคาวว่าตอนที่บอสนกเอาลงเนาะก็ออกฮานอยเหมือนกัน เออ พี่น้องเป็นยังไงสำหรับเด็กคนนี้ คือแบบเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องราวที่ว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังในการรับดูอย่างมากเนาะ แล้วก็แล้วแต่ดวงคนนะคะว่าใครจะถูกใครไม่ถูกกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ถือว่าอึ้งมากๆเลยค่ะสำหรับบอสนกพงศกรค่ะพี่น้องคะเป็นยังไงบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยเราได้ใต้คอมเมนต์นะคะพี่น้องสำหรับวันนี้ก็มีของเขาในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปกันค่ะ